เรื่องย่อละครหนี้รักเกียรติยศ อี พี ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ค่ะ ออกอากาศในทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ เอกภพ อุ้มนิราออนที่หมดสติเข้าบ้าน เนื้อบุญและขุนย่าปรุงฉัตรตกใจหนักมาก เอกภพได้วางนิราออนไว้บนที่เตียงก่อนที่จะออกไปทำธุระเอกภพไปถึงบ้านของกำนันเรืองและเขาได้เปิดเผยว่านิราออนนั้นถูกทำร้าย ซึ่งมีนาเองก็ได้หลุดปากร้อนตัวเอง แต่กำนันเรืองกลับปฏิเสธ เอกภพจึงต้องกลับออกมาโดยที่ไม่มีหลักฐานแต่อย่างใด นิราออนฟื้นขึ้นมาและได้เล่าให้คุณย่าปรุงฉัตรฟังว่าถูกคนดักทำร้าย แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อกำนันเรืองโดยตรง เพราะว่าเนื้อบุญนั่งอยู่ด้วยเอกภพแอบไปดูนิราออนในตอนหลับด้วยความรู้สึกผิด ทั้งสองคนห่วงใยต่างมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่กล้าบอก ในเช้าวันต่อมานิราออนนั้นไปเยี่ยมสรันที่โรงพยาบาล สรันและชินธรที่รู้เรื่องว่านิราออนนั้นถูกทำร้าย ซึ่งสรันเองก็แค้นมีนาเป็นอย่างมาก แต่ยังต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ไม่แสดงออกให้ทุกคนได้รู้เอกภพเริ่มวางแผนที่จะเล่นตามน้ำกับมีนา แกล้งทำดีด้วย เพื่อจะจับผิดกำนันเรือง แต่กลับถูกนิราออนเห็นเข้าพอดี นิราออนนั้นเสียใจและน้อยใจในตัวของเอกภพเป็นอย่างมาก เมื่อสรันไปจับตัวของมีนาเพื่อข่มขู่ และเกิดเหตุการณ์ที่สรันไปปล้ำมีนากลางไร่ข้าวโพด เอกภพนั้นพยายามจะอธิบายให้กับนิราออนได้เข้าใจ แต่สุดท้าย นิราออนก็เลือกที่จะถอยห่าง เนื้อบุญเองเมื่อได้ยินจึงแสดงความไม่พอใจ และพูดจาข่มนิราออนอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งในคืนเดียวกันนั้น เอกภพเห็นนิราออนทายาเองที่หลัง ซึ่งไม่ถนัดจึงเข้าไปช่วย ทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มเปิดใจต่อกันบ้างแล้ว แต่ความสัมพันธ์ก็ยังคงมีระยะห่างซึ่งขณะที่มีนานั้นเต็มไปด้วยความแค้น และคิดจะจัดการสรัน เช้าวันต่อมา นิราออนและนุ้ยไปเยี่ยมสรันที่บ้าน และเกิดตกใจเมื่อได้ยินเสียงของหล่น จึงรีบวิ่งเข้าไปดูในบ้าน และพบว่าสรันนั้นเพียงทำของตกเท่านั้น เหตุการณ์นี้ทำให้นิราออนยิ่งเป็นห่วง และตัดสินใจว่าอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านอีกครั้ง พร้อมทั้งยอมรับกับสรันว่าเธอและเอกภพนั้นมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกันแล้ว และเมื่อครบสามเดือนจะต้องหย่ากันอย่างแน่นอน ระหว่างนั้นน้ำตาลมาเยี่ยมทำให้บรรยากาศภายในบ้านนั้นผ่อนคลายลง ทางด้านเอกภพเมื่อชินธรไปหานิราออนที่หลง เขาได้แสดงอาการหึงหวงอย่างชัดเจน แต่ต้องเก็บอาการไว้แม้จะโกรธ ชินธรได้พูดทิ้งท้ายว่าการแต่งงานเป็นเพียงข้อตกลงและต้องจบลงด้วยการหย่า ทำให้เอกภพนั้นยิ่งอึดอัดใจสรันกับน้ำตาลนั้นเริ่มสนิทกันมากขึ้น ต่างฝ่ายต่างเปิดใจให้กันและกันในวันต่อมานิราออนกับเอกภพเริ่มห่วงใยกันมากขึ้นแล้ว แม้จะยังมีระยะห่าง เอกภพยอมรับกับตัวเองว่ารักและเป็นห่วงนิราออน ส่วนความสัมพันธ์ของสรันกับน้ำตาลก็ก่อตัวขึ้นอย่างจริงจัง ส่วนมีนาเริ่มเดินหน้าเดินแผนการแก้แค้น หรือโดยการแกล้งมาขอโทษสรันและขอเรียนรู้งานที่ไร่ข้าวโพด สรันก็ลังเลและให้โอกาสมีนาโดยที่เขานั้นไม่รู้เลยว่ากำลังตกเป็นเหยื่อของมีนา ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเอกภพและก็นิราออนนั้นดูเหมือนจะดีขึ้น แต่เธอกลับเห็นเต็มตาว่ามีนานั้นมาหาเอกภพถึงที่หลง แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิราออนได้เห็นว่ามีนากับเอกภพกำลังจูบกัน ทำให้นิราออนเสียใจมาก วิ่งหนีออกไปอย่างไม่สนใจ เอกภพที่เห็นก็รีบเข้าไปเพื่อจะอธิบายให้นิราออนได้ฟัง แต่นิราออนกลับไม่ฟังและสะบัดมือของเขาอย่างแรง ไปโดนที่หน้าของเอกภพอย่างจัง ทำให้มีนาที่เห็นก็ตกใจมากรีบเข้ามาดูเอกภพ แต่ว่าแท้จริงแล้วนั้น มีนาแค่ต้องการที่จะรั้งไม่ให้เอกภพนั้นตามนิราออนไปเท่านั้น โดยมีนาเริ่มเห็นแล้วว่าเอกภพนั้นเปลี่ยนไปและดูสนใจนิราออนมากขึ้น จึงจัดการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมโดยการทำบางอย่างให้นิราออนนั้นถูกกำนันเรืองฉุดไปทำเมียอีกครั้ง แต่เอกภพก็ตามตัวเอาไปช่วยไว้ได้ทันเวลา และได้บอกกับกำนันเรืองว่าเขานั้นจะไม่เอาเรื่องเพราะเห็นแก่มีนา โดยเอกภพได้พานิราออนไปส่งที่โรงพยาบาลและบอกกับนิราออนว่าอย่าได้บอกเรื่องนี้กับใคร นิราออนน้อยใจที่เอกภพนั้นเห็นแก่มีนาแต่แท้จริงแล้วนั้น เอกภพต้องการที่จะสืบเรื่องอามน้องชายของเขาผ่านทางมีนา และยังไม่อยากให้กำนันนั้นได้รู้ตัว จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้เอกภพมองกำนันเรืองเปลี่ยนไปและคิดว่าข้อมูลที่ได้มาจากเรื่องส่วยนั้นน่าจะมีมูล อีกทั้งเขานั้นยังคอยดูแลนิราออนด้วยความเป็นห่วงแบบไม่รู้ตัวอีกด้วย แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสรันพี่ชายของนิราออนต้องมาตายโดยไม่รู้สาเหตุ โดยที่ไม่รู้เลยว่าการตายของสรันนั้นเป็นฝีมือของมีนา แต่หมอน้ำตาลเพื่อนสนิทของนิราออนที่หลงรักสรันจับได้ว่า มีนาได้แอบมีความสัมพันธ์กับสรันและน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสรันด้วยจึงได้ให้ข้อมูลนี้กับเอกภพโดยเอกภพก็ขอร้องน้ำตาลว่าอย่าบอกเรื่องนี้ให้นิราออนได้รู้ว่าเขานั้นรู้แล้วเพราะว่าเขานั้นกำลังตามสืบเรื่องน้องชายของเขาและไม่อยากจะให้มีนาและกำนันเรืองนั้นไหวตัวทันและเขานั้นจะช่วยสืบเรื่องสรันด้วยอีกแรงซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามชมกันได้ในละครเรื่องหนี้รักเกียรติยศค่ะ